10 วิธีออมเงินแบบถูกต้องที่จะทำให้คุณมีเงินเก็บที่เยอะๆนะครับใครที่เพิ่งเริ่มเก็บเงินเนี่ยมาดูคลิปนี้เลยนะครับเพราะในวันนี้เนี่ยเนมจะมาบอก 10 วิธีออมเงินแบบถูกต้องกันครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับสู่ช่องเก็บเงิน by name เนาะช่องนี้จะให้คุณเก็บเงินเป็นและหารายได้เสริมแบบไม่ต้องลงทุนเลยครับในวันนี้เนี่ยเนมจะมาบอก 10 วิธีออมเงินแบบถูกต้องนะเหมาะมากสำหรับมือใหม่คนไหนที่อยากออมเงินให้ได้เยอะๆดูคลิปนี้เลยครับวิธีที่ 1 ก็คือเก็บแต่แบงค์50ครับการเก็บแต่แบงค์50เนี่ยเป็นวิธียอดฮิตมากสำหรับใครหลายๆคนสำหรับนักออมมือใหม่หลายๆคนเลยนะครับเพราะว่าการเก็บแต่แบงค์50เนี่ยเป็นวิธีที่ง่ายนะแต่ได้ผลชัวร์ 100% เนาะในการเก็บแบงค์50เนี่ยวิธีเก็บก็ถือว่าง่ายมากเลยนะก็คือถ้าเราเจอแบงค์50เนี่ยให้เราเก็บไว้เลยนะอย่านำมาใช้เด็ดขาดเนาะแล้วก็อย่าลืมตั้งเป้าหมายด้วยล่ะในการตั้งเป้าหมายเนี่ยสมมติมันจะทำให้เรามีแรงจูงใจในการออมเงินมากขึ้นสมมติเราตั้งเป้าหมายว่าเฮ้ยเดือนนี้นะฉันจะต้องเก็บแบงค์50ได้ทั้งหมด10ใบเมื่อเราเก็บได้ครบ10ใบเราจะเป็นคนที่แบบเริ่มมีวินัยเริ่มมีนิสัยการออมเริ่มเห็นแบงค์50แล้วก็ไม่อยากจะใช้แล้วใช่ไหมดังนั้นเนี่ยการเก็บแต่แบงค์50ก็ถือว่าเป็นวิธีหนึ่งที่ถือว่าดีมากๆเลยครับ 2. ออมเงินตามเลขท้าย2ตัวจ้ะโอ้โหวิธีนี้เหมาะมากสำหรับคนไหนที่ชอบเล่นลอตเตอรี่ชอบเล่นหวยนะคือเหมาะมากเลยนะคุณสามารถเล่นหวยแล้วก็ออมเงินไปในตัวได้เลยทีเดียวนะก็คือวิธีออมเงินตามเลขท้าย2ตัวเนี่ยก็คือเวลาเราออมใช่ไหมสมมติเราซื้อลอตเตอรี่มาใช่ไหมแล้วเราก็ดูเราดูลอตเตอรี่สมมติเลขท้าย2ตัวของเราคือ73เมื่อเราได้73ใช่ไหมแปลว่าวันนี้ฉันต้องออมเงิน73บาทอะไรประมาณนี้นะมันจะทำให้เราแบบลุ้นกับการออมเงินทำให้เราสนุกกับการออมเงินและทำให้เราแบบอาจจะได้โชคตามมาด้วยเนาะและวิธีนี้เนี่ยเป็นวิธีที่ถือว่าฮิตเลยทีเดียวนะหลายๆคนก็เอาไปทำตามได้เลยเนาะเพราะว่าเป็นวิธีที่สามารถที่จะทำให้คุณมีเงินเก็บได้ครับ 3. ออมเงินตามวันที่จากการออมเงินตามวันที่เนี่ยเนมบอกวิธีการออมเงินไปแล้วนะทุกคนก็สามารถไปดูได้คลิปนี้เลยนะทุกคนก็สามารถกลับไปดูได้คลิปนี้เลยเนาะจริงๆแล้วเนี่ยเนมบอกวิธีทั้งหมดไว้คลิปนี้แล้วนะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเนมจะมาสรุปให้มันสั้นลงเนาะในการออมเงินตามวันที่เนี่ยมันก็ถือว่าไม่ได้ยากอะไรก็อย่างเช่นวันนี้วันที่1ออม1บาทวันที่100ออม100บาทวันที่365ก็ออม 365 บาทนะอะไรประมาณนี้เนาะในการออมเงินตามวันที่เนี่ยให้เราออมไปเรื่อยๆออมไปยาวๆนะการออมเงินตามวันที่เนี่ยบางคนว่าเฮ้ยมันได้เงินเยอะจริงเหรอจริงๆเนมบอกได้ตรงนี้เลยว่ามันได้เงินเยอะมากเว้ยการออมเงินตามวันที่เนี่ย1ปีนะเมื่อออมเงินครบ1ปีออมเงินครบทุกวันเนี่ยทุกคนจะได้เงินเกือบ 70,000 บาทเลยทีเดียวนะโอ้โหอันนี้เหมาะมากสำหรับคนไหนที่อยากเก็บเงินให้ได้เยอะๆลองมาใช้วิธีนี้ดูนะครับ 4 ออมเงินตามรายจ่ายของเดือนที่แล้วจ้ะการออมเงินตามรายจ่ายของเดือนที่แล้วนั่นก็คืออะไรสมมติเดือนนี้นะก็คือเดือนมกราใช่ไหมเดือนมกราเนี่ยเราใช้จ่ายทั้งหมด 5,000 บาทแปลว่าเดือนกุมภาเราต้องออมเงิน 5,000 บาทนั่นเองนะครับก็คือการออมเงินตามรายจ่ายของเราเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเก็บเงินได้อยู่หมัดนะก็คือเงินจะไม่รั่วไหลเลยเนาะแล้ววิธีนี้เนี่ยหลายๆคนลองไปใช้แล้วนะและมันก็ได้ผลมากๆด้วยนะการออมเงินตามรายจ่ายของเดือนที่แล้วเนี่ยทุกคนจะได้ทั้งเงินเก็บนะคะแล้วทุกคนจะได้ทั้งเงินกลับมาหาตัวเราอีกด้วยครับ 5 แบ่งเงินใส่ถุงครับการแบ่งเงินใส่ถุงเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นวิธีที่แปลกมากๆเลยนะทุกคนเคยเห็นไหมรายเดือนแบ่งเงินใส่ถุงแบ่งเงินใส่ถุงนะในการแบ่งเงินใส่ถุงเนี่ยมันเป็นวิธีที่ง่ายแต่ทุกคนรู้ไหมว่ามันได้ผลจริงๆเว้ยก็คือแค่แบ่งเงินใส่ถุงแล้วมันจะได้ผลยังไงถ้าคุณลองตั้งเป้าหมายสิสมมติอ่ะเราเดือนตอนนี้เดือนมกราใช่ไหมเราจะเก็บเงินเนี่ย1ปีเราจะเก็บเงินใส่ถุงเนี่ยให้ได้ประมาณสัก12 ถุงอ่ะ12 ถุงเราเก็บเดือนละถุงเดือนละถุงเราได้แล้ว12 ถุงและการเก็บเงินตามแบบแบ่งเงินใส่ถุงเนี่ยมันจะทำให้เรามีวินัยในการออมก็เหมือนเอาง่ายๆเลยเหมือนเอาเงินเดือนมาแล้วก็หักเศษเงินเดือน เป็น 10% 20% เนี่ยเป็นเงินออมของเราใช่ไหมสามารถเนี่ยเป็นเงินออมให้แก่เราได้ด้วยเนาะแล้วก็ใครๆหลายๆคนเนี่ยลองไปใช้แล้วได้ผลมากๆเลยนะทุกคนก็สามารถลองไปใช้ได้เนาะแบ่งเงินใส่ถุงกันนะครับ 6 ฝากประจำระยะยาวจากการก็เป็นสิ่งหนึ่งที่มือใหม่เนี่ยนักเก็บมือใหม่หลายๆคนนะก็ออมเงินด้วยวิธีนี้กันเนาะการออมเงินด้วยการฝากประจำระยะยาวเนี่ยเราได้ทั้งดอกเบี้ยนะแล้วก็ได้ทางนิสัยการออมเนาะการฝากประจำเนี่ยนะเขาจะให้เราออมทุกๆเดือนนะครับแล้วก็เดือนละเท่าๆกันด้วยเนาะมันจะทำให้เรามีนิสัยในการออมมากขึ้นนะใครที่อยากเริ่มออมเงินใครอยากฝึกการออมเงินเนี่ยเนมแนะนำนะให้ไปฝากประจำเลยเนาะแถมได้ดอกเบี้ยกลับมาด้วยนะบอกก่อนเลยนะว่าดอกเยอะมากๆเลยครับ 7 ลดการใช้บัตรเครดิตจากวิธีนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่เป็นวิธีเก็บเงินแต่มันจะเป็นวิธีที่จะทำให้คุณมีเงินเก็บมากกว่าเนาะการลดใช้บัตรเค ดิตเนี่ยบัตรเครดิตบางคนบอกว่าเฮ้ยมีไว้ทำไมเหรอจริงๆแล้วเนี่ยบัตรเครดิตมันก็เหมือนเป็นหนี้ดีกว่าเนาะเหมือนเรายืมเขามาแล้วเราก็รูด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 แถมเราได้ดอกเบี้ยเราต้องจ่ายดอกเบี้ยให้เขาอีกนะดังนั้นเนี่ยถ้าใครไม่จำเป็นนะเนมแนะนำนะไม่ให้ใช้บัตรเครดิตดีกว่าเนาะเพราะมันจะทำให้เงินสูญเสียเปล่ามากกว่านะครับ8นะครับก็คือไม่ยึดติดกับกระแสครับการไม่ยึดติดกับกระแสเนี่ยก็คือหลายๆคนเนี่ยชอบแบบยึดติดกับกระแสใช่ไหมกระแสนี้มาไปซื้อของตามนี้กระแสนู้นมา iPhone ออกใหม่ไปซื้อและซื้อเราก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์ใช่ไหมมันคือซื้อมาตั้งโชว์เฉยๆอ่ะบางคนเนี่ยซื้อรูปแบบรูปอะไรอ่ะอันนี้ไม่ได้ว่าเนาะคือซื้อรูปแบบรูปกระบองเพชรมาซื้อแบบตอนสมมติกระบองเพชรฮิตใช่ไหมไปซื้อรูปกระบองเพชรไปซื้อของที่เกี่ยวกับกระบองเพชรมาแล้วเต็มไปหมดอ่ะเราก็ไม่ได้ใช้อ่ะแล้วมันจะทำให้เราสูญเสียเงินแบบฟรีๆแบบเปล่าๆทั้งๆที่เราสามารถเอาเงินนั้นไปซื้อนู่นซื้อนั่นซื้อนี่ไม่ดีกว่าหรอใช่ไหมดังนั้นเนี่ยนะข้อ8เนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ถือว่าสำคัญมากๆเลยเนาะอย่ายึดติดตามกระแสนะครับ9เก็บแต่เหรียญครับการเก็บแต่เหรียญเนี่ยบางคนบอกว่าเฮ้ยได้เยอะจริงเหรอจริงๆเนมบอกไว้ตรงนี้เลยมันไม่ได้เงินเยอะอะไรหรอกนะจริงๆแล้วเนี่ยมันจะทำให้เรามีเงินเก็บเนาะหลายๆคนเนี่ยเก็บเหรียญแล้วก็ได้เยอะได้ตั้ง 20,000 กว่าบาทเลยนะบางคนเนี่ยเก็บได้ตั้ง 20,000 30,000 ก็มีเนาะก็คือเก็บไปเรื่อยๆนะในการเก็บแต่เหรียญเนี่ยมันเป็นวิธีที่ไม่เครียดเนาะและจะทำให้เรามีเงินเก็บด้วยนะครับและวิธีที่10วิธีสุดท้ายแล้วนะครับนั่นก็คือออมทุกวันครับการออมทุกวันเนี่ยจริงๆแล้วมันจะทำให้เงินเก็บเราเยอะไหมมันก็ขึ้นอยู่แต่นี้แหละมันก็ขึ้นอยู่แต่ข้อนี้แหละการที่เราออมทุกวันเนี่ยเราจะมีความสม่ำเสมอนะแล้วทำให้เราเนี่ยมีเงินเก็บด้วยเนาะดังนั้นเนี่ย10วิธีนี้เนี่ยนำไปปรับใช้นะจะเอาวิธีใดวิธีหนึ่งก็ได้เนาะเนมแนะนำนะคุณมีเงินเก็บที่เยอะแน่นอนเนาะโอเคนะครับคลิปนี้เนี่ยเนมหวังว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเก็บเงิน by เนมด้วยนะครับโอเคคลิปนี้เนมไปละสวัสดีครับ